ค่ะก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ช่องเมนูแม่นะคะ ก็เนาะทำไปคร่าวๆก่อนนะคะ ก็แต่ยังยกของไว้ที่สูงอยู่นะคะ แต่เตียงนี่ก็คือน่าจะชื้นบวมเนาะเดี๋ยวค่อยรอยกทิ้งทีเดียว เพราะว่าฝนยังไม่ชัวร์เนาะแต่เราก็เช็ดล้างคราบเนาะ พอได้เนาะเกาๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเช็ดใหม่นะคะ ดูคราบน้ำยันนี่เลยเนาะ ยันขาโต๊ะตัวนี้เลย ก็ ถึงที่นอนพอดีเนาะที่นอนเปียก ก็เสียโต๊ะญี่ปุ่นไปสองตัวนะคะ ดีนะตรงนี้เรามีขาเหล็ก ตั้งไว้บนลังด้วย ก็ ล้างชั้นทำความสะอาดนะคะถ้าอยากเทินเทินหาอะไรเทินได้เทินดีนะผ้าม่านอันนี้ยกไว้ ตอนนั้นเนาะ อันนี้เปื้อนเปียกนิดหน่อยก็ซักเมื่อกี้เนาะซักไปไป ห้องน้ำก็ ล้างทำความสะอาดนะความความไหวเทินไว้ก่อนอะไรที่เทินได้เทิน โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะออกแล้วนะคะฝนมามืดอีกแล้วโอ้ยจะตกอะไรกันเมื่อคืนก็ตกตีสามกว่า นี่นะคะ ดีไม่อัดเรายกเทินมาโต๊ะญี่ปุ่นไว้เนาะก็เลยรอด ไม่ล้ม <laughs> กล่องสุ่ม หมอนเนาะเป็นเชื้อราอย่าอาจต้องมาทิ้ง ทิ้งไปใบแล้วเมื่อกี้ ดีว่าชั้นแบบนี้เราซื้อเป็นพลาสติกมาเนาะก็เลยแค่ขัดขัดค่ะ ชั้นเขาท่วมไปชั้นหนึ่งเนาะ ชั้นเสาหนึ่ง ดีกล่องเขียวน้ำไม่เข้า กล่องเขียวน้ำไม่เข้าก็เลยเออของไม่เปียก แต่กล่องโน้นที่เป็นถังเปียกไปใบหนึ่งที่เอียงเอียงเนาะ ก็เอาถุงมีกระเป๋ามีแก้วน้ำอะไรเงี้ยเออก็ทิ้งไป โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางออกกันแล้วนะคะเพราะฝนฟ้ามาครึ้มๆกับน้ำลงเนาะก็พอลงเพิ่ม ก็ใจชื้นขึ้นหน่อยค่ะแต่อย่ามาเพิ่มแล้วกันนะคะฝน พายุ ของเสียหายหมดแล้ว อยู่แต่รีสอร์ท โอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินทางออกกันเลยนะคะ นี่ค่ะโต๊ะเสียไปค่ะ บวม อีกอันหนึ่งทิ้งน้ำไปแล้ว ปีไปเลยเดี๋ยวเอากระจกไปทำอะไรได้เดี๋ยวเอา คิดกัน ต้นไม้เนาะหายไปเลยเปเปอร์แตงโมตรงนี้โอ้ยหายไปเกลี้ยงเลย ตะข่ายนะคะโอ้ยน้ำเริ่มลงปลาเริ่มขึ้น งูติดค่ะงูติด เดี๋ยวไปดูงูนะคะ เดี๋ยวพาไปดูงู นี่นะคะ เราเก็บบ้านเสร็จแล้ว นี่นะ เวลาน้ำท่วมนะคะ ต้องระมัดระวังเนาะ ระมัดระวัง เนี่ยร้องแอ๊ะคิดถึงพี่มาแล้ว มาดิ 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 ล่องเรือมา รักสักคน นี่ค่ะ ตะขาบนะคะ ตะขาบ ตัวใหญ่มาก นี่ อยู่บนต้นไม้ จะเดินไปเก็บตะกร้า เงยเห็นพอดี ตะกร้าเรา ตัวบะเอฟเลยนะคะ ตะขาบนะคะ น้ำท่วมระวังระวังนะคะ แล้วก็มีอีกตัวนะคะ นี่ค่ะ น่าจะใช่นะ ถ้าเราเดาไม่ผิด ซูมดูก่อน ในกอไผ่ เหมือนเป็นงู งูพันอยู่เปล่า ใช่ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจใช่งูหรือเปล่านะคะ อยู่กับกิ่งไผ่หรือถุงมือ อ๋อ น่าจะเป็นถุงมือไม่ใช่งูละ <laughs> โอเค ไม่ใช่งูก็ดี เราก็กลัวๆเนาะ โอเคค่ะ ก็น้ำท่วมต้องระวังนะคะ สัตว์มีพิษเนาะ วันนั้นก็เลื้อยลงจากกอไผ่ตรง บอลเราก็เหลือเท่านี้ค่ะ ไม่รู้ไปไหนกันมั่งแล้ว ช่วยได้เท่าที่ช่วยเนาะ ไปไปไหนกันมั่งก็ไม่รู้ ลอยไปหมดแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวไปช่วยพี่เขาตัดกิ่งไผ่ก่อนเนาะ มันโน้มไปทาง เดี๋ยวไปช่วยแกก่อน นะคะ หลังบ้านเราก็มาล้างบ้านนะคะ เก็บบ้านเสร็จแล้วค่ะ ก็ยกไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวไปช่วยพี่เขาแป๊บนึง นี่นะคะตะข่ายเราลงทิ้งไว้เนาะ หลายวันเลยเดินติดอีกแล้วงู ป่าไม่กิน กินแต่งู โอเคค่ะ เดินทางกลับน้ำลงไวแล้ว เมื่อย เมื่อยค่ะ เมื่อย <laughs> ได้ออกกำลังกายเลยค่ะ เมื่อย นี่นะคะ เก็บข้าวเก็บของล้างบ้านนะคะ หลังบ้านเราก็ฉีดน้ำล้างรอค่ะ ที่ โอเค ความเรียบร้อย เดี๋ยวติด เครกลับ บ้านเรา <laughs> กลับบ้านชั่วคราว
ร้อย
กำลังเดินออกนะคะ
โอ้น้ำท่วมพี่พี่ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
ก็น้ำลดลง เยอะแล้ว
อืม เอ้า <laughs> ผมท่วมสุรินทร์เหรอ น้ำท่วมมาเนี่ยเอ้าครึ่งอกอ่ะเอ้ยจริงๆเอ้าจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหก
โอเคค่ะกำลังแห้งลงแห้งลงแล้ว
ไม่โกหกหนูหรอกมั้ง
ประตูพ้นแล้ว
ฮะ
เหลืออีกหนึ่งหลังสองหลัง
โอ้พี่จะโกหกหนูทำไมเอาจริงๆน้ำท่วม โอเค ตกตรงไหนอะ
รอเรือเหรอ
อืม
<laughs> ล่องเรือมาหารัก
แล้วทำไมเขาเรียกงานช้าง
อะไรโต๊ะใครกระเด็นกระดอน
มาแล้ว ใครไม่มา